คุณผู้ชมครับ NBT North รวมใจคนไทยไม่ทิ้งกันทุกวันอังคารครับเราทราบกันดีนะครับว่าเราจะได้มาพูดคุยกับประชาสัมพันธ์จังหวัดครับท่านก็จะได้มาเล่าถึงกิจกรรมต่างๆในจังหวัดนั้นๆนะครับว่าช่วงนี้จังหวัดนั้นมีอะไรน่าสนใจมีกิจกรรมที่จะได้เชิญชวนคุณผู้ชมไปท่องเที่ยวกันที่ไหนอย่างไรกันบ้างครับและวันนี้เป็นเทปพิเศษนะครับที่เราสัญจรมาอยู่ที่จังหวัดเชียงรายแน่นอนนะครับในช่วงนี้ประชาสัมพันธ์จังหวัด พี อาร์ ดี สาม บอกข่าวเล่าเรื่องจะได้มาพูดคุยกับทางประชาสัมพันธ์จังหวัดเชียงรายนะครับและทางด้านของผู้ร่วมรายการอีกหนึ่งท่านครับแนะนำผู้ร่วมรายการก่อนนะครับคุณนันทวันการคำประชาสัมพันธ์จังหวัดเชียงรายครับ และข้างๆผมครับอาจารย์สุวิทย์ใจป้อมนะครับนายกสมาคมขวาศิลปะเชียงรายครับ สวัสดีทั้งสองท่านครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับต้องบอกว่าวันนี้เป็นเทปพิเศษนะครับที่เรามาสัญจรกันที่จังหวัดเชียงรายอย่างที่เราได้ทราบกันนะครับหัวหน้าครับท่านอาจารย์ครับว่าจังหวัดเชียงรายเป็นเมืองศิลปินเป็นเมืองศิลปะเนาะแล้วก็มันก็จะเชื่อมโยงการท่องเที่ยว ก่อนที่จะพูดถึงเรื่องของกิจกรรมต่างๆการท่องเที่ยวตอนนี้ครับท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดครับเชียงรายเราคึกคักมากน้อยขนาดไหนครับ
ต้องบอกว่าเรื่องของการท่องเที่ยวเชียงรายของเราคึกคักมาตั้งแต่ต้นปีนะคะ เรามีงานใหญ่หลายงานเลยในปีนี้
ครับ
อ่า ช่วงต้นปีนะคะ เรามีงานพ่อขุนเมงรายมหาราชจำได้เนาะค่ะ
ครับ
หลังจากเสร็จงานพ่อขุนเมงรายมหาราชแล้ว เรามีงาน แสดงโขนพระราชทาน
อื
ซึ่งเป็นอีกงานหนึ่งนะคะที่ต้องบอกว่าเป็นงานที่ได้รับความสนใจจากทั้งนักท่องเที่ยวแล้วก็พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดเชียงรายเนี่ยเป็นอย่างมากเลย
ม ครับ
งานโขนพระราชทานเราจัด สอง วัน สิบสี่ และ สิบห้า กุมภาพันธ์ มี อ่า ชาวเชียงรายและนักท่องเที่ยวเนี่ยนะคะเข้ามาร่วมงานเนี่ยไม่ต่ำกว่า หกพัน คนต่อวัน
โอ้ยเหรอครับ
ค่ะ
ครับ
หลังจากนั้นเราก็ยังมีงานนมัสการและสรงน้ำพระธาตุดอยตุง
ครับ
เพิ่งเสร็จไป ห้าหก มีนาคมที่ผ่านมานะคะ
อื
ต้องบอกว่า
ม
คึกคักอย่างต่อเนื่อง ปีนี้เป็นปีพิเศษของเมืองเชียงรายจริงๆ
ครับครับ
โดยเฉพาะปลายปีนี้นะคะ เรามีงานใหญ่ ไม่ได้ใหญ่ในประเทศเท่านั้นนะคะเป็นงานใหญ่ระดับโลก
ครับ
เป็นงานนานาชาตินะคะ
ครับ
Thailand Biennale สองพันยี่สิบสาม Thailand Biennale เชียงราย สองพันยี่สิบสาม จะเห็นว่าวันนี้ผู้ร่วมรายการของเรานะคะ อาจารย์สุวิทย์ใจป้อมนะคะ ท่านเป็น นายกสมาคมขัวศิลปะจังหวัดเชียงรายท่านใส่เสื้อ
ครับ
มีโลโก้ของ Thailand Biennale มาด้วย
อ๋อ อันนี้คือ Thailand Biennale เชียงราย
ครับ
สองพันยี่สิบสาม
ใช่แล้วค่ะหลายท่านอาจจะ
ครับ
ยังไม่ค่อยเข้าใจหรือว่ายังไม่ลึกซึ้งกับคำว่าเบียนนาเล่
ครับ ครับ
ว่าทำไมต้องใช้เบียนนาเล่แล้ว การที่จังหวัดเชียงรายเป็นพื้นที่จัดงาน Thailand Biennale สองพันยี่สิบสาม จะเกิดอะไรขึ้นในพื้นที่จังหวัดเชียงราย
ครับ
ชาวเชียงรายได้อะไร ประเทศไทยได้อะไร วันนี้เราจะให้ท่านได้ได้รับทราบข้อมูลที่ละเอียด
ครับ
จากผู้ร่วมรายการของเราอีกท่านหนึ่งดีไหมคะ
ครับ อาจารย์ก่อน ก่อน ก่อนที่เราจะพูดถึงงาน สถานที่ที่เราอยู่ตรงนี้ครับ เขาเรียกว่าเป็นสถานที่ชื่ออะไรนะครับ อาจารย์ครับ
ครับเป็นสถานที่ขัวศิลปะแห่งใหม่ หรือว่าหอศิลป์
ครับ
ร่วมสมัยของเมืองเชียงรายเรานะครับเป็นสถานที่ที่พื้นที่กว่าสิบไร่เนี่ยนะครับ
ครับ
ด้านหลังนี่คือตัวอาคารที่เรากำลังก่อสร้างไป เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ
อ๋อ เหรอครับ
แล้วใกล้จะเสร็จแล้วจริงๆ เสร็จเนี่ยเราเมษาเนี่ยสิ้นเดือนเมษาเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแบบเหมือน
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ
อืม
แล้วก็พื้นที่ด้านข้างเนี่ยเราจะเป็นที่สถานที่จอดรถสถานที่จัดงานนะครับพื้นที่ตั้งแต่เดินเข้ามานะครับซึ่งเราเคยจัดงานเมื่อเมื่อสัก
ครับ
สองสาม อาทิตย์ที่ผ่านมาเป็น
ครับ
เป็นงานเชียงรายอาร์ตเฟสติวัลก็มีผู้ให้ความสนใจเต็มไปหมดเลยนะครับช่วงนี้
อื
จัดงานอะไรที่เชียงรายก็เป็นที่น่าสนใจเรื่องงานศิลปะนะครับเพราะว่าเรามีต้นแบบเรามีศิลปินที่มีชื่อเสียงมากมายในในเชียงรายเช่นอาจารย์สมชัยโกศิพิพัฒน์นะครับ
ม ครับครับ ครับ
อาจารย์ถวัลย์ดัชนีนะครับฉะนั้น
ครับ
พื้นที่ถ้าเชียงรายจัดงานศิลปะก็ไม่ย่อมย่อมไม่ธรรมดา นะครับในนี้ปีนี้ปีนี้ท้ายปีท้ายปีก็อย่างที่ท่านประชาสัมพันธ์ ได้พูดไปเมื่อสักครู่ว่าเรามีงานใหญ่ซึ่งเป็นงานระดับโลกนะครับเชียงรายเราเป็นได้รับโอกาสนั้นนะครับเพราะว่าเป็นครั้งที่สามนะฮะครั้งแรกจัดที่จังหวัดกระบี่นะครับ
ครับ อ๋อ
จังหวัด ครั้งที่สองในจังหวัดโคราช
ครับ
นครราชสีมานะครับแล้วก็ที่เชียงรายเป็นครั้งที่สามนะครับ
อืม
จะเกิดขึ้น วันที่เก้าธันวาคมปีนี้ปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก
ครับ
นี้นะครับระยะเวลาจัดงานนะครับหกเดือนหกเอ้ยห้าเดือนนะครับขออภัยห้าเดือนนะครับบางคนคำว่าเบียนนาเล่คืออะไรนะครับ
ครับ กำลังจะถามอาจารย์พอดีครับว่า เพราะว่าเราไม่ค่อยคุ้นชื่อเท่าไรเนาะ สำหรับชื่อนี้ Biennale
ครับ
คืออะไรครับอาจารย์ครับงาน
เบียนนาเล่เนี่ยเป็นภาษาอิตาลีนะครับเป็นภาษาอิตาลีซึ่งใช้ใช้คำว่าแปลเป็นไทยก็เหมือนสองปีมีครั้งหนึ่งจัดปีสองปีมีครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ อ๋อ
สองสองปีนี้มีอะไรก็คืองานศิลปะนานาชาติเป็นงานรวม
ครับ
ศิลปะทั้งหมดเลยเอามาจัดในพื้นที่ที่เราจัดขึ้นนะครับก็เป็นงานที่เขาจัดกันมานานแล้วต่างประเทศเขาจัดกันมานานแล้วไทยเราเนี่ยได้ลิขสิทธิ์นะครับและลิขสิทธิ์มาจัดที่เมืองไทยเราเนี่ยเป็นครั้งที่สามแล้วซึ่งเราถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับแล้วที่เชียงรายเรามีศักยภาพเพียงพอที่ทางรัฐบาลเนี่ยให้ความสำคัญว่า
ครับ อื ม
อ่ะเชียงรายมีศักยภาพพอก็เลยจัดที่ที่นี่เพราะว่าเราเคยเป็นเมืองศิลปะมาก่อน
ครับครับ
นะครับ ก็จึงมาจัดที่นี่ในช่วงช่วงนั้นเลยครับที่ช่วงสิ้นปีนี้นะครับและจะมีงานอีกเยอะแยะไปหมดเลยนะตอนนี้มีการประชุมงานกันนะครับเมื่อเมื่อสักอาทิตย์ที่ผ่านมาเราก็มีการประชุมกันตลอดเวลาว่า
ครับ ครับ
จะเตรียมงานกันยังไงพันธลักษณ์เราเป็นใครยังไงศิลปินเราเปิดตัวกันยังไงบ้างทุกขั้นตอนจะมีหน่วยราชการหรือทุกภาคส่วนก็มาร่วมกิจกรรมกันนะครับเพราะว่างานนี้เป็นงานที่แบบโอ้สมสมศักดิ์ศรีเพราะว่าเป็นชื่อเสียงของรัฐบาลเลย
ครับ
ครับ
เอกเอกอยากทราบขั้นตอนตอนที่เราเสนอว่าอยากอยากจะเป็นเจ้าภาพจัดบ้างอย่างเงี้ยครับเราเราเสนอตรงไหนยังไงไปว่าเรามีความพร้อมนะแล้วแล้วหน่วยงานไหนที่แบบอนุมัติว่างั้นให้เชียงรายเป็นเจ้าภาพปีนี้ยังไงครับอาจารย์ครับ
คือเบื้องต้นเนี่ยทางกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยให้เราเป็นเมืองศิลปะก่อนเบื้องต้นนะครับเป็นเมืองสามเมืองศิลป์นะฮะมีกระบี่โคราชแล้วก็เชียงราย
ครับ ครับ ครับ
ยังไม่มีสี่ไม่มีห้ายังไม่มีหกนะครับ
ครับ
ตอนนี้สุดอยู่ที่เชียงรายก่อน พอเป็น
อืม
ลำดับนี้แล้วเนี่ยเขาจึงเสนอให้เราเป็นรับเลือกเป็น เรียกอะไรจัดงานใหญ่ระดับนี้ขึ้นมานะครับ
ครับ
ฉะนั้นในโครงการนี้อาจจะต้องต่อยอดไปในอนาคตอีกว่าจะมีสี่ห้าหกแต่ยังไม่ยังไม่เกิดนะครับ
อื
อันนี้ยังสุดอยู่ที่สามอยู่
ม ครับ ครับ
ค่ะเพิ่มเติมอาจารย์อย่างนี้นะคะ
ครับ
เอ่อคือศิลปเป็นงานเบียนนาเล่เนี่ยเป็นงานมหกรรมเอ่อขนาดใหญ่ที่เกี่ยวกับงานศิลปะ ซึ่งจังหวัดเชียงรายของเราเนี่ยอย่างที่อาจารย์บอกนะคะเรามีศักยภาพเรามีความพร้อมในเรื่องของศิลปะเพราะว่าเรามีศิลปิน
ครับ
เยอะมากที่อยู่ในพื้นที่อาจารย์เองก็เป็นศิลปินหรือว่าบ้านเราเรียกสล่าเนาะ
สลาสลาใน
อืม
สล่า
พื้นที่เป็นสมาคมเราก่อตั้งเป็นรวมกันเป็นมาสมาคมอยู่เนี่ยฮะ
ครับ
สมาชิกของเราในพื้นที่เชียงรายนะสองสามร้อยคน
ครับ
สองสามร้อยคนแล้วก็สมาชิกทั่วประเทศอีกประมาณแปดร้อยคน
อื
ฉะนั้น
ม
ฉะนั้นเป็นองค์กรหนึ่งที่มีศิลปินรวมตัวกันได้มากที่สุดในประเทศไทย
ครับ
ก็คือที่ขัวศิลปะเชียงรายของเรา
ครับ พอคำว่าสล่าเราก็จะนึกถึงหลาย ๆ งานช่างที่เป็น
ค่ะ
ที่เป็นแบบศิลปินศิลปะ งานวาด งานปั้น งานไม้ ใช่ไหมครับหัวหน้าครับ ก็จะจะรวมเรียกเป็นศิลปะ
ใช่ค่ะ
คือแต่ละคนมีชื่อเสียง แล้วฝีมือนี่คือต้องยกให้ต้องยอมรับจริง ๆครับ
ค่ะ
ซึ่งพอเราจัดช่วงเดือนธันวาคม จัดกัน ห้า เดือนเลยเหรอครับอาจารย์ครับ
ตลอดระยะห้าเดือนยาวไปจนถึงสามสิบเมษายนปีหกเจ็ด
อ๋อ
หกเจ็ด
งั้นแสดงว่าคือนักท่องเที่ยวจะมาช่วงไหนก็ได้ ธีม ธีมงานเรา เราจะแบบมีการเปลี่ยนไปไหมครับ หรือว่า เอ่อ จะเป็นรูปแบบเดิมที่เป็นให้ ให้ศิลปินเปิดพื้นที่ให้ศิลปินได้มาโชว์ โชว์ผลงานของตัวเองยังไงครับอาจารย์ครับ
ครับถูกต้องครับก็บางส่วนเราจะมีศิลปินต่างชาติเข้ามาในพื้นที่ของเราเนี่ยประมาณเกือบสี่สิบชีวิตนะครับ
ครับ
แล้วก็ศิลปินแต่ละคนมีชื่อเสียงระดับโลก
ครับ
แล้วส่วนหนึ่งก็จะเป็นศิลปินในพื้นที่ศิลปินไทยที่มีชื่อเสียงที่ไปไปสร้างชื่อเสียงระดับต่างประเทศด้วยแล้วก็ในพื้นที่ด้วยฉะนั้นรวมกันแล้วเนี่ย
ครับ
เข้าในพื้นที่ของเราเนี่ยประมาณหกสิบกว่าหกสิบกว่าคนนะครับกระจายไปตามพื้นที่ต่างๆใน
อืม
จังหวัดเชียงรายของเราเช่นอำเภอเมืองอำเภอเชียงแสนอำเภอพานหรืออำเภอที่ทางภัณฑารักษ์ได้คัดสรรไว้
ครับ ครับ
ฉะนั้นตลอดระยะเวลาห้าเดือนจะมีกิจกรรมตลอดใครมาช่วงไหนก็จะเจอกิจกรรมประเภทนี้ประเภทนี้ก็จะรันกันไปตลอดไม่ไม่มีไม่มีเงียบเหงาว่างั้นเถอะจะจะตื่นเต้นกันตลอดเวลาว่าใครมาช่วงไหนก็จะได้เจอสิ่งสิ่งที่เขาต้องการได้เจอสามารถมีปฏิทินหรือว่า
อืม ครับๆ
ตารางได้เลยว่าช่วงไหนที่ศิลปินเขาจัดแสดงอะไรตรงไหนได้บ้าง
ครับ
เปิดบ้านเปิดประเทศแล้วก็เปิดโลกให้คนเข้ามาในเชียงรายนะคะ
อันนี้คอนเซ็ปต์
อ๋อ
<chuckles> หลายคนก็อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะพื้นที่จริงๆที่เราจัด Thailand Biennale เชียงรายจัดที่ไหน ก็คือเรามีพื้นที่สร้างสรรค์หรือว่ามีพื้นที่ที่จะแสดงผลงานของศิลปินอยู่ทั่วทั้งจังหวัดอย่างที่อาจารย์บอกนะคะตรงนี้คือจุดหนึ่งนะคะ
ครับ
ก็คือหอศิลป์เชียงรายนะคะยังมีบ้านดำ
อืม ครับ อ๋อ
มีวัดร่องขุ่น
ลองดู
ครับ
มีไร่แม่ฟ้าหลวง แล้วก็มีเอ่อเขาเรียกว่าเปิดบ้านศิลปินบ้านสลาของเราที่กระจายอยู่ในจังหวัดเชียงรายอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็จะเปิดบ้านให้ผู้ที่สนใจงานศิลปะนะคะแม้แต่ตัวศิลปินเองหรือว่าบางทีประชาชนทั่วไปหรือว่านักท่องเที่ยวอยากจะเข้าไปชื่นชมผลงาน
ครับ
อยากจะไปเรียนรู้ว่าศิลปินในแต่ละด้านท่านทำอะไร
ครับ
ก็บรรดาศิลปินท่านก็จะเปิดบ้านให้ให้เข้าไปชมอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ ๆ
ก็เวลาเข้ามาในช่วงนั้น ห้า เดือนที่เราเปิดบ้าน เปิดเมืองต้อนรับโดยเฉพาะรับศิลปินผู้ชื่นชอบศิล-ศิลปะอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
ก็สามารถที่จะวางแผนไปได้ คือเราจะมีรูทเป็นรูทเลย
มีรูทเป็นรูทเส้น
อ๋
ใช่ไหมคะ
ทางอัน
อ
เป็นเส้นทาง
ผมเสริมเสริมนิดนึงนะครับคำว่าบ้านศิลปินเนี่ยคือเชียงรายเราก็ไม่เหมือนใครแตกต่างตรงนี้ว่าศิลปินแต่ละคนก็จะมีบ้านที่เป็นสร้างบ้านตัวเองเป็นแกลเลอรี่นะครับแกลเลอรี่และเป็นแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัด
ครับๆ ครับ อื
ปกติเนี่ยปกติเราเปิดอยู่ทุกปีทุกปีนะครับ
ม ครับ
จนจนถึงปัจจุบันเนี่ยหกสิบหลังละหกสิบหลังก็คือกระจายทั่วจังหวัดเชียงรายนะครับแต่ละหลังเนี่ยเขาก็จะมีเป็นแกลเลอรี่ส่วนตัวใครสามารถเยี่ยมชมได้ก็ก็ก็จะเปิดให้ให้ได้เข้าดูกันอย่างเงี้ยครับฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เราจึงเอามาร่วมงานในเป็นเจ้าบ้านสำหรับต้อนรับนักท่องเที่ยวด้วยนะครับช่วงช่วงช่วงเวลาที่เราจัดงานกัน
ครับ ครับ อื ม อ๋อ ตอนแรกเอกเข้าใจว่าจัด จัดตรงนี้ แต่จริง ๆ แล้วคือไปอีกหลาย ๆ จุด นั่นหมายความว่า route อย่าง อย่างที่ ที่หัวหน้าบอกไว้ว่า เขาก็จะทำไว้เลยว่า จุดที่ หนึ่ง ส ไปตรงนี้ จุดที่ สอง ไปตรงไหนต่อ อย่างงี้เลยใช่ไหมครับ หัวหน้าครับ
เขาสามารถเลือกไปเลือกเส้นทางที่เขาสนใจได้เลยว่าจะไปเส้นทางไหนอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม
ก็จะมีทั่วคือ จริงๆแล้วทางกระทรวงวัฒนธรรมเนาะอยากจะให้จังหวัดเชียงรายของเราเนี่ยเป็นพื้นที่ที่จะให้ส่วนราชการต่างๆทั่วประเทศเข้ามาในช่วงนั้นด้วย
ครับ ครับ
ถ้าท่านมีกิจกรรมอบรมสัมมนาศึกษาดูงานเนี่ยเข้ามาจังหวัดเชียงรายในช่วงเวลานั้นนะคะท่านก็จะได้มา มาดูศิลปะ นะคะแล้วก็
ครับ
มาดูในเรื่องของ การเปิดเมืองเชียงรายเราซึ่งเราเด่นทั้งเรื่องของศิลปะ
ครับ
เด่นทั้งเรื่องของ สิ่งแวดล้อม
ครับ
ด้านท่องเที่ยวเราก็เด่นนะคะก็อยากจะให้มาในช่วงนั้นถ้านึกภาพไม่ออกนะคะอยากจะให้ย้อนไปนึกถึงสมัยสมัยที่จังหวัดเชียงใหม่เราจัดงานพืชสวนโลก
ครับ
ส่วนราชการจะมาจากทั่วประเทศเลยเราก็คาดหวังว่าช่วงที่เราจัดงาน เบียนนาเล่ เชียงราย สองพันยี่สิบสาม ก็คือตั้งแต่ เก้า ธันวาคมไปจนถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยนะคะจะมี ส่วนราชการต่างๆมีนักท่องเที่ยวมีผู้ที่สนใจงานศิลปะเนี่ยเดินทางเข้ามายังจังหวัดเชียงรายของเราอย่างต่อเนื่องในช่วงเวลานั้น
อื มครับ
ค่ะ
เห็นว่าจังหวัดเองก็เรียกทุกภาคส่วนประชุมกันแบบเตรียมความพร้อมกันเต็มที่
ใช่ค่ะเราเตรียมความพร้อมกันมาตั้งแต่ปี
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด แล้วตั้งแต่ตั้งแต่เรารู้ว่าเราจะได้เป็นเจ้าภาพ
อ๋อ เหรอครับ ครับ
รอบต่อไป
ๆ
ใช่ครับ
ค่ะ
ยิ่งศิลปินเราตื่นเต้นมากเพราะว่าจะเป็นเจ้าบ้านที่จะต้อนรับทุกคนที่เข้ามาในพื้นที่เชียงราย
อื ม ครับ
กระบี่ปีหกหนึ่งนะครับก็
ครับ
เราแล้วเราจะเป็นอีกสองปีถัดมาเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเอ้ยเราจะต้องคือเรามีความพร้อมจริงๆไม่ว่าศิลปินหรืออะไรทุกอย่างนะครับ
ครับ ๆ
ปัจจุบันเนี่ยเราเราได้มีการประชุมกันมากมายพร้อมกับทางจังหวัดแล้วก็ผู้ประกอบการ ถ้ามาในห้วงที่เราจัดงานเนี่ยไม่พิเศษค่าใช้จ่ายก็ไม่แพงเราก็จะขอความร่วมมือกับทุกทุกส่วนเลยไม่ว่าประกอบการร้านอาหารหรือว่าโรงแรม
ครับ
ที่พัก นะ
อื
ก็คงจะราคาไม่ไม่แพงนะช่วงนั้น
ม ครับ ๆ
อืม
คงจะแบบคนเข้ามาเยอะครับ
ค่ะ
คือ คือพร้อมทั้งคนจัด เอ่อ พร้อมทั้งศิลปิน พร้อมทั้งคนจัดงาน พร้อมทั้งผู้ประกอบการและพี่น้องประชาชนที่ต้อนรับนักท่องเที่ยวกันในครั้งนี้
ใช่แล้วค่ะ
ครับอาจารย์ครับ เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ พออาคารตรงนี้เสร็จประมาณเมษายน จะออกมาเป็นรูปแบบไหนนะครับอาจารย์ครับ
ครับรูปแบบเนี่ยเราจะเป็นกึ่งกึ่งที่สามารถเป็น museum ด้วยแล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวของคนที่มาเที่ยวด้วยนะฮะเราจะมีสกายวอล์กอยู่ด้านบนด้วย
ครับ อืม อ๋อเป็นสกายวอล์กเลยเหรอครับ
นะครับ สกายวอล์กด้วยนะครับ
โอ้
ก็ผู้ออกแบบก็คือศิลปินเชียงรายนะแล้วก็ท่านอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์เป็นผู้สนับสนุนออกเงินทั้งหมดเลย
ครับ ๆ อ
นะครับแล้วก็เฮียเอี่ยม
ืม
อีกท่านหนึ่งซึ่งเป็นเจ้าของสถานที่ที่บริจาคพื้นที่ให้กับทางหอศิลป์ของเรานะครับ
ครับ
ใช้งบประมาณไปสี่สิบกว่าล้านแล้วครับ
อุ๊ย เหรอครับ
ตอนนี้ครับ
ครับ
แล้วก็ก็หวังว่าเป็นสมบัติอันหนึ่งของชาติไปเลยในอนาคตนะครับไม่ใช่เฉพาะของเชียงรายเท่านั้นเราสร้างให้เพื่อให้เกิดว่างานศิลปะเราเนี่ยบูรณาการไปได้ทั้งทั่วประเทศครับ
ครับ อืม ถึงแม้ว่าพอจะผ่าน ส เอ่อ พ้นงาน Biennale ไปแล้ว ก็สามารถมาแวะชมได้ เพราะว่าจะทำให้รูปแบบเป็นเหมือน museum ของจังหวัดเชียงรายอีก หนึ่ง แห่ง
ใช่ครับหน้า
ครับตรงนี้ถ้าถ้าเราเราเราบอกชาวต่างต่างจังหวัดเราต้องบอกเขายังไงครับว่าอยู่ใกล้สนามบินยังไงไหมครับสำหรับสำหรับที่ตั้งของเราอะครับ
ไม่ไกลเลยฮะก็คืออยู่ตรงข้ามกับสนามบินแม่ฟ้าหลวงเชียงรายนะครับชื่อว่าหอศิลป์ร่วมสมัยเมืองเชียงรายหรือว่าหาใน
ครับ อ๋อ
Google
ครับ
ก็ในแมปหรืออะไรไม่ยากเลยนะครับที่ผ่านมาอย่างที่บอกครับเราจัดงานเราก็มีคนมาเข้ามาในพื้นที่ขณะที่ยังไม่แล้วเสร็จเนี่ยก็เต็มพื้นที่แล้วฮะครับ
อื ม ครับครับ ครับ ซึ่งก็จะมีเอ่อร่องรอยมีความสวยงาม อย่างอันนี้คือคือถือว่าเป็นศิลปะที่เอาตกแต่งต้นฉำฉานะครับหัวหน้าครับ <laughs> อาจารย์ครับตอนแรก
ตอนนั้นเราคอนเซปต์ว่าเรารีไซเคิลเอางานอะไรที่มันเป็นศิลปะแล้วเนี่ยมาประกอบกันให้มันเป็น
อ๋อ
งานที่ดูแล้วแบบสร้างสรรค์อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับครับอย่างธงตามทุ่งนานั้นก็ถือว่าเป็นศิลปะที่ตกแต่งขึ้นมาเหมือนกันใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
ครับครับมีทั้งงานประติมากรรมไม้ไผ่มีทั้งหลายๆอย่างมาประกอบกันนะครับ
ครับ อืม ครับ สุดท้ายจะให้ทั้งสองท่านนะครับได้เชิญชวนสำหรับคุณผู้ชมที่ชมรายการเราอยู่นะครับได้เตรียมมาท่องเที่ยวกันโดยเฉพาะสำหรับการจัดงานที่ยิ่งใหญ่นะครับเชียงรายเบนเนเล่สองพันยี่สิบสามอ่ะเชิญเชิญอาจารย์ก่อนได้เลยครับ
ครับก็นับจากนี้ไปนะฮะอีกประมาณไม่ถึงแปดเดือนนะครับเราก็จะจัดงานที่ คือเราซ้อมเราเตรียมเราพร้อมใจกันทำเนี่ยคนเชียงรายทำเตรียมใจเนี่ยให้นักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวเชียงรายของเรานะครับแล้วก็ผู้ประกอบการหรือ ใครก็แล้วแต่ที่ชอบงานศิลปะนะครับเชิญชวนนะฮะเข้ามาดูงานศิลปะที่เชียงรายเมือง เมืองแห่งการท่องเที่ยวนะครับเมืองแห่งการท่องเที่ยวเมืองศิลปะด้วยนะครับพื้นที่เรายินดีต้อนรับครับ
ครับประชาท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดเข้าเรียนเชิญเลยครับท่องเที่ยวกันในครั้งนี้
ค่ะ ก็เชิญชวน พี่น้องประชาชนทั่วทั้งประเทศเลยนะคะ มาเที่ยวจังหวัดเชียงราย ชาวต่างประเทศเข้ามาแน่นอนนะคะ โดยเฉพาะคนที่สนใจแล้วก็ชื่นชอบในเรื่องของงานศิลปะเข้ามาที่นี่แน่นอน เพราะฉะนั้นอยากจะเชิญชวนให้คนไทยทุกคนค่ะ ได้มาเที่ยวจังหวัดเชียงรายนะคะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ อยากจะฝากมาถึงพี่น้องประชาชนชาวเชียงรายค่ะ ในการ เป็นเจ้าบ้านที่ดีต้อนรับนักท่องเที่ยวต้อนรับศิลปินต้อนรับ ผู้คนที่จะหลั่งไหลเข้ามายังจังหวัดเชียงรายในช่วงของการจัดงาน Thailand Biennale เชียงราย สองพันยี่สิบสาม ค่ะ
ครับซึ่งจังหวัดเชียงรายต้องบอกว่าตอบโจทย์ทุกสิ่งอย่างอยากมาชมความงามของวัดเรามีธรรมชาติป่าเขาลำเนาไพรเชียงรายก็มีแต่เชียงรายจะแตกต่างจากจังหวัดอื่นคือเป็นเมืองศิลปินศิลปะ ที่ที่จะแสดงให้เราได้สัมผัสเรียกได้ว่าเป็นการเสพงานศิลป์นะครับก็เชิญมาที่จังหวัดเชียงรายได้นะครับไม่เพียงแต่เฉพาะการเตรียมจะมาร่วมงานในครั้งนี้นะครับสำหรับ Thailand เชียงราย Biennale สองพันยี่สิ สิบสาม งานอื่นๆ กิจกรรมอื่นๆ ต้องบอกว่าเป็นเมืองที่อีเวนต์แน่นมากเยอะมากจริงๆ คุณผู้ชมสามารถมาเที่ยวได้ทั้งขับรถมาเองก็ได้ สายการบิน สังเกตไหมครับว่าเครื่องบินบินขึ้นลงวันหนึ่งหลายรอบมากนะครับหัวหน้าครับ
ค่ะ
ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่เราสามารถเดินทางมาสัมผัสเมืองที่สวยงามที่นี่ที่จังหวัดเชียงรายครับ และนี่คือช่วงของประชาสัมพันธ์จังหวัด พี อาร์ ดี สาม บอกข่าวเล่าเรื่อง เราสัญจรกันที่จังหวัดเชียงรายนะครับ วันนี้ต้องขอบพระคุณผู้ร่วมรายการครับ อาจารย์สุวิทย์ใจป้อมนะครับ นายกสมาคมขวศิลปะเชียงราย และหัวหน้านันทคำนันทวันกันคำประชาสัมพันธ์จังหวัดเชียงราย ขอบพระคุณทั้งสองท่านครับ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
คุณผู้ชมครับช่วงนี้เวลาของเราหมดลงแล้วนะครับสำหรับเทปนี้สัญจรกันที่จังหวัดเชียงรายครับ ได้ไปทั้งถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนะครับ แล้วก็ได้มาที่นี่นะครับหอศิลป์ร่วมสมัยเมืองเชียงราย รายการ NBT North รวมใจคนไทยไม่ทิ้งกันเวลาหมดแล้วนะครับ พรุ่งนี้ สิบสี่นาฬิกาถึงเวลา สิบห้านาฬิกากลับมาพบกันใหม่สำหรับวันนี้ผมเอกนรินทร์ใจมโนและผู้ร่วมรายการทั้งสองท่าน ขอนำรายการจากลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ